สวัสดีค่ะวันนี้มีของรีวิวเป็นสามอย่างนี้อันนี้บิมแกะไปแล้ว แล้วกินขนมมาแล้วด้วยลืมมารีวิวนะคะ
หน้าร้อน
ก็เดี๋ยวมารีวิวของที่หลังพวกของเล่น แล้วก็จะเป็นโจ๊กเพราะมันแถมอันนี้มามาดู เดี๋ยวมาดูโจ๊กกันก่อน ที่ใช้ไฟฉายช่วยนะว่า มันไม่สว่าง ไม่สว่างแหละแต่กล้องมันมืด กล้องมันไม่สวย ค่ะ
บีมถ้วยอะไรมึงขยันรื้อออกมาแต่มึงก็แม่ไปเก็บมึงก็รำคาญว่ะ แม่ต้องมาตามเก็บไปเถอะมึงก็รื้อมาอยู่นั่นแหละ เก็บมั้งสิรื้อออกมาแล้วเก็บมั้งสิไม่ใช่ว่ารื้อแล้วไม่เก็บ
ขอบคุณนะ
อะไรก็รื้อรื้อรื้อ
ไม่เก็บด้วย แม่ซื้อโจ๊กมากินมัน ได้นี้ มันทำได้อันนี้นะคะ อะไร ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลย เขาบอกให้อายุ7 ขวบขึ้นไป คำเตือนห้ามกลืนหรืออมห้ามขว้างปาใส่หน้าตากันห้ามเล่นใกล้เปลวไฟ อะไรอ่ะ โอ้ยวิกาจูเล่นยังไงเนี่ย ฉันเป็นคนเล่นของไม่เป็น มันเป็นเห็นไหมสามอย่างเนี่ยไม่รู้จริง อันนี้
ไม่ไปไหน ปอนไม่ไปไหน
เป็นด้านหน้านะ
ปอนไปไหน
นี่ เขามีให้ลุ้นด้วยนะมี20แบบ24แบบให้สะสม ด่วนมีจำนวนจำกัด นี่นะคะ นี่เขามีวิธีการเล่นด้วย 1ยิงเล่นเพื่อความสนุก 2เก็บเป่ายิงฉุบ อ๋อ เราได้ตัว เดี๋ยวเรามาอ่านทีละตัวกันนะตัวที่1เป็น ฟูจิกิตาเนะ กิดาเนะ อ่านยาก 2ฟูจิกิบานะ 3ฮิโตคาเงะ 4ริชาดอน 5เซนิกาเมะ 6คาเมก 7พิคาจู ก็คือปิกาจูนั่นแหละ 8พูลิน 9เนส 10โคดัก 11สตาร์ 12คอยคิง 13ไกอาราดอส 14ตาพา 15อีวี 16คาบิกอน 17มินิริว 18ไคริว 19มิวทู 20มิว 21คิโคริต้า 22ฮิโนะอาราชิ 23วานิโนโค 24พิจู มันมีพิกาจูกับ พิคาชูกับพิชูนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันมั้ง เราได้แบบ อันไหน อ๋อ ได้แบบที่5เชนิกาเมะ มันคือเต่าใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ใช่อันนี้แหละอันที่5น่าเล่นเหมือนกันแต่เล่นไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวลองมาแกะกัน นี่จะซื้อมาเล่นหรือว่าซื้อมากินเนี่ย ไม่ใช่นี่กินนะ เป็น อะไรอะ โจ๊กอะ โอเค อันนี้
เดี๋ยวไปไหน
โปเกมอนโปเกมอน ตายแล้วค่ะลูกของมึงตา มีไหม ปิกาจูปิกาโอ้ no really ปิกาปิกาจูปิกาจู อันนี้คืออะไร นี่ไง เราเสร็จ ปิกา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  ปิกา ปิกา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 จู เล็กมาก เล่นแค่นี้เหรอ โอ้ ส่วนตัวนี้เขาให้เหน็บตรงนี้ อุ๊ย ทำไมมันหล่นล่ะ นี่เหรอเขาให้เหน็บแบบนี้เหรอ งง ไหนดูสิ
เนี่ยลมไม่ดี มันก็ วันนี้มันก็นอนนานนี่หว่า
เดี๋ยวเรามาดูไข่กันเนาะ ไข่ก็จะมีเป็น อันนี้อันเดียว ที่เหลือเป็น ที่ติดตู้เย็นกับสติกเกอร์
ยังไม่กินหรอก
เป็น magnet นะคะกับสติกเกอร์
ต้นเนี่ย ได้หรอก
ส่วนของอันนี้นะคะ
เท่าไหร่โจ๊กอ่ะ
เป็นขนมอันนี้ยังไม่ได้กินเลย แล้วก็ไดโนเสาร์หนึ่งตัว แต่ว่า <coughs> เอามาใส่อีกหนึ่งตัวนะ โอเคกับ การรีวิวโจ๊ก แล้วก็ ไข่ของมาใบนี้สำหรับคลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ตรงนี้ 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 และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้ น้อง โอ้ยบ๊ายบาย